สวัสดีค่ะ พบกับกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พบกับคุณครูมาริกาลิลาลมคนเดิมอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะคะ เรื่องเวลานะลูกนะ เราเดินทางมาถึงเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ เด็กๆครูบุ้งอยากจะให้นักเรียนเนี่ยท่องมาตราเวลานี้ให้ได้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยอัดเป็นคลิปวิดีโอแล้วส่งมาให้ครูบุ้งหน่อยเพื่อจะได้เก็บคะแนนนะคะ เรื่องของมาตราเวลานะคะ เรามาเริ่มจากอะไรลูก เริ่มจาก 60 วินาทีเท่ากับ 1 นาที 60 นาทีเท่ากับ 1 ชั่วโมงนะคะ 30 หรือ 31 วันเท่ากับ 1 เดือน 7 วันเท่ากับ 1 สัปดาห์ 24 ชั่วโมงเท่ากับ 1 วัน 12 เดือนเท่ากับ 1 ปี 52 สัปดาห์เท่ากับ 1 ปี 365 หรือ 366 วันเท่ากับ 1 ปี แบบนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถท่องเป็นคลิปท่องแล้วก็ใส่เป็นคลิปวิดีโอถ่ายให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วส่งมาให้ที่คุณครูประจำชั้นเพื่อเก็บคะแนนได้เลยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เราก็ยังใช้เป็นแบบฝึกหัดเล่มนี้อยู่เป็นแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ของเรานั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องนี้ก่อนเลยค่ะ เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ โดย จะเกี่ยวกับเวลาที่เป็นชั่วโมงและนาทีค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวอย่างแรกเลยนะคะ ตัวอย่างแรกบอกว่าพิมพ์เนี่ยเริ่มต้นทำการบ้านเวลา 19 นาฬิกาทำการบ้านเสร็จเวลา 20 นาฬิกา อันนี้โจทย์แรกเลยนะลูกนะคำถามคือพิมพ์ใช้เวลาทำการบ้านกี่ชั่วโมงคะเด็กๆ ถูกต้องนะคะคำตอบก็คือ 1 ชั่วโมง ทราบได้อย่างไรทีนี้เรามาดูวิธีการคิดนะคะ ถ้าเข็มยาวเคลื่อนที่ไป 1 รอบใช่ไหมลูก หรือเข็มสั้นเคลื่อนที่ไป 1 ช่องใหญ่แสดงระยะเวลา 1 ชั่วโมง หรือคิดจาก 20 ลบ 19 เท่ากับ 1 นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ พิมพ์ใช้เวลาทำการบ้าน 1 ชั่วโมงค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ลองหมุนเข็มนาฬิกาแสดงเวลาเริ่มต้นทำการบ้าน และเวลาทำการบ้านเสร็จ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ทีนี้ลองดูนะ ถ้าเริ่มจากตรงนี้นะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลข 7 เข็มยาวชี้เลข 12 เสร็จในเวลาที่เข็มสั้นชี้เลข 8 และเข็มยาวชี้เลข 12 เห็นไหมคะ พิมพ์ทำการบ้านนะคะ เป็นระยะเวลา 20 ลบ 19 เท่ากับ 1 ดังนั้นนะคะ พิมพ์เนี่ยทำการบ้านเป็นระยะเวลา 1 ชั่วโมงค่ะเด็กๆ เราไปต่อเลยนะคะ ที่โจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ เกี่ยวกับเวลาเป็นชั่วโมงและเป็นนาทีค่ะ เริ่มกันที่ตัวอย่างแรกเลยนะคะ คุณพ่อเดินทางออกจากบ้านเวลา 6 นาฬิกาค่ะ ใช้เวลาเดินทาง 25 นาที คุณพ่อถึงที่ทำงานเวลาใด จากโจทย์ที่บอกว่าคุณพ่อเดินทางออกจากบ้านเวลา 6 นาฬิกา ใช้เวลาเดินทาง 25 นาที คุณพ่อถึงที่ทำงานเวลาใด ข้อนี้นะคะ เรามาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนลูก โจทย์ถามอะไรคะข้อนี้ ถูกต้องค่ะ โจทย์ถามว่าคุณพ่อถึงที่ทำงานเวลาใด และจากโจทย์นะคะ โจทย์บอกอะไรบ้างเด็กๆ โจทย์บอกว่าคุณพ่อเดินทางออกจากบ้านเวลา 6 นาฬิกา ใช้เวลาเดินทาง 25 นาทีค่ะ ทีนี้เราไปดูกันนะคะ เวลาออกจากบ้านนะคะ อันนี้ขั้นวางแผนก่อนนะ เวลาออกจากบ้านก็คือ 6 นาฬิกา เข็มสั้นชี้เลข 6 เข็มยาวชี้เลข 12 เวลาผ่านไป 25 นาที 25 นาที สิ่งที่ต้อง เปลี่ยนไปก็คือทั้งเข็มสั้นและเข็มยาวนะคะ เข็มยาวจะต้องชี้เลขอะไรคะ เลข 5 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณพ่อถึงที่ทำงานในเวลา 6:25 นาทีค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ นิดใช้เวลาล้างจาน 20 นาที ถูบ้าน 18 นาที ใช้เวลาล้างจานและถูบ้านรวมกันกี่นาที จากโจทย์ที่บอกว่านิดใช้เวลาล้างจาน 20 นาที ถูบ้าน 18 นาที ใช้เวลาล้างจานและถูบ้านรวมกันกี่นาทีนะคะ ข้อนี้โจทย์ถามอะไรเด็กๆคะ โจทย์ถามว่านิดใช้เวลาล้างจานและถูบ้านรวมกันกี่นาทีค่ะ จากโจทย์นะคะเด็กๆ โจทย์บอกอะไรนักเรียนบ้างคะลูก โจทย์บอกว่านิดใช้เวลาล้างจาน 20 นาที ถูบ้าน 18 นาทีค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ จากโจทย์ที่บอกว่านิดใช้เวลาล้างจาน 20 นาที ถูบ้าน 18 นาที ใช้เวลาล้างจานและถูบ้านรวมกันกี่นาที นิดใช้เวลาล้างจานและถูบ้านรวมกันควรมากกว่าหรือน้อยกว่า 20 นาทีคะ คำตอบก็คือควรจะมากกว่านะคะ เพราะว่าใช้เวลาล้างจานและถูบ้านรวมกันค่ะ ควรมากกว่านะคะ ทราบได้อย่างไรคะ ก็เพราะว่านิดใช้เวลาล้างจาน 20 นาที และก็ถูบ้านอีก 18 นาที เพราะฉะนั้นควรจะมากกว่า 20 นาทีค่ะ อันนี้ขั้นวางแผนนะคะเด็กๆ เวลาที่ใช้ล้างจานและเวลาที่ใช้ถูบ้านรวมกันก็คือ 20 นาทีรวมกับ 18 นาทีนะคะ เราใช้วิธีการบวกค่ะคำตอบที่ได้ก็คือนิดใช้เวลาล้างจานและถูบ้านรวมกัน 38 นาทีนั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมาเลยนะคะ วันแรกพรซ้อมดนตรี 4 ชั่วโมง วันที่ 2 พรซ้อมดนตรีมากกว่าวันแรก 2 ชั่วโมง วันที่ 2 พรซ้อมดนตรีกี่ชั่วโมงคะ เรามาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนเลยนะคะ จากโจทย์ที่บอกว่าวันแรกพรซ้อมดนตรี 4 ชั่วโมง วันที่ 2 พรซ้อมดนตรีมากกว่าวันแรก 2 ชั่วโมง วันที่ 2 พรซ้อมดนตรีกี่ชั่วโมงค่ะ โจทย์ถามอะไรเด็กๆคะ โจทย์ถามว่าวันที่ 2 พรซ้อมดนตรีกี่ชั่วโมงค่ะ จากโจทย์ข้างต้นนะคะ โจทย์บอกอะไรนักเรียนบ้างคะลูก โจทย์บอกว่าวันแรกพรซ้อมดนตรี 4 ชั่วโมง วันที่ 2 พรซ้อมดนตรีมากกว่าวันแรก 2 ชั่วโมงค่ะ ถามว่านะคะวันที่ 2 พรใช้เวลาซ้อมดนตรีมากกว่าหรือน้อยกว่า 4 ชั่วโมงคะ เพราะเหตุใด คำตอบก็คือมากกว่านะคะ เพราะว่าวันที่ 2 เนี่ยพรใช้เวลาซ้อมดนตรีมากกว่าวันแรก 2 ชั่วโมงค่ะ อันนี้คือขั้นวางแผนนะคะเด็กๆ วันแรกซ้อมไป 4 ชั่วโมงใช่ไหมคะ วันที่ 2 เนี่ยซ้อมมากกว่าวันแรกไปอีก 2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการบวก 4 ชั่วโมงบวก 2 ชั่วโมงค่ะ ขออภัยนะคะ 4 ชั่วโมงบวก 2 ชั่วโมง คำตอบที่ได้ก็คือวันที่ 2 พรซ้อมดนตรี 6 ชั่วโมงค่ะ สรุปได้ง่ายๆเลยนะคะ การบอกระยะเวลาเป็นนาทีทำได้โดยนับจากเวลาที่เริ่มต้นจนถึงเวลาสิ้นสุด วันนี้นะคะครูบุ้งนะคะมีการบ้านมาให้นักเรียนเป็นแบบฝึกหัดนะคะหน้า 105 ไม่ใช่เรียกว่าการบ้านสิเรียกว่าแบบฝึกหัดเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันเลยเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนหาคำตอบค่ะข้อแรกบอกว่าสายรุ้งเริ่มทำการบ้านเวลา 18 นาฬิกาและทำเสร็จเวลา 20 นาฬิกาสายรุ้งใช้เวลาทำการบ้านกี่ชั่วโมง เด็กๆดูนะข้อนี้นะจาก 18 นาฬิกานะคะเข็มสั้นชี้ที่เลข 6 ค่ะและทำเสร็จในเวลา 20 นาฬิกาเข็มสั้นชี้ที่เลข 8 เพราะฉะนั้นเด็กๆนับต่อไปก็ได้นะ 18 และ 19 20 นะคะเพราะฉะนั้นสายรุ้งใช้เวลาทำการบ้าน 2 ชั่วโมงค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมลูกดูข้อ 2 คุณตาเริ่มเดินออกกำลังกายเวลา 6 นาฬิกาและเลิกเดินออกกำลังกายเวลา 7 นาฬิกา คุณตาใช้เวลาเดินออกกำลังกายกี่ชั่วโมงคะ ทีนี้นะคะถ้าเด็กๆไม่แน่ใจเด็กๆสามารถหมุน หน้าปัดนาฬิกาที่บ้านได้เลยนะคะหรือนักเรียนนับต่อได้เลยค่ะลูกคุณตาเริ่มเดินออกกำลังกายเวลา 6 นาฬิกาและเลิกเดินออกกำลังกายตอนเวลา 7 นาฬิกาคุณตาใช้เวลาเดินออกกำลังกายกี่ชั่วโมงนะคะจาก 6 และไป 7 เพราะฉะนั้นคุณตาใช้เวลาแค่ 1 ชั่วโมงนะคะตอบว่าคุณตาใช้เวลาเดินออกกำลังกาย 1 ชั่วโมงค่ะ ข้อ 3 นะคะพรทวีใช้เวลาซ้อมดนตรี 50 นาทีและใช้เวลาทำการบ้าน 35 นาทีพรทวีใช้เวลาทำกิจกรรมทั้งหมดกี่ชั่วโมงกี่นาทีข้อนี้เราต้องคิดพร้อมกันนะคะ พรทวีซ้อมดนตรี 50 นาทีแล้วก็ทำการบ้าน 35 นาที ถามว่าใช้เวลาทำกิจกรรมทั้งหมดกี่ชั่วโมงกี่นาทีใช่ไหมคะ ข้อนี้โจทย์หน่วยยังเป็นนาทีเท่ากันเพราะฉะนั้นสามารถ ใช้วิธีอะไรลูกเราใช้วิธีการบวกนะคะเอา 50 บวก 35 ได้เลย50 บวก 35 เท่ากับเท่าไหร่ 0 บวก 5 ได้ 5 นะคะที่หลักหน่วย 5 บวก 3 ได้ 8 ได้ 85 นาที แต่ว่า 1 ชั่วโมงมีแค่เท่าไหร่ 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาทีเพราะฉะนั้นนะคะเราได้แล้ว 1 ชั่วโมงกับอีกกี่นาทีคะ เอา 85 ลบ 60 ค่ะ ครูบุ้งขออนุญาตลบนะคะ 85 ลบ 60 เราก็จะได้จำนวนนาทีที่เหลือนะคะ5ลบ0เหลือ 5 ค่ะ8ลบ6เหลือเท่าไหร่6และ7 8เหลือ 2เพราะฉะนั้นนะคะเราจะได้เป็น พรทวีใช้เวลาทำกิจกรรมทั้งหมด 1 ชั่วโมง 25 นาทีค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อ 4 เลยนะคะลูก โจทย์บอกว่าวนิดากับพรทิพาแข่งขันกันแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ วนิดาใช้เวลา 13 นาที พรทิพาใช้เวลา 22 นาที ใครใช้เวลาน้อยกว่ากัน และน้อยกว่ากันกี่นาที เด็กๆ คะข้อนี้เนี่ยคำตอบเรารู้อยู่แล้วว่าใครเนี่ยใช้เวลาน้อยกว่ากันใช่ไหมคะ ก็คือวนิดานั่นเอง เพราะว่าวนิดาใช้เวลาไปแค่ 13 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แต่ เวลาที่น้อยกว่ากันกี่นาทีเนี่ยเราต้องคิดนะคะเด็กๆ เราจะใช้เวลาของพรทิพาเป็นตัวตั้งก็คือ 22 นาที ข้อนี้เราใช้วิธีการลบกันได้เลยนะคะ เพราะว่าหน่วยเหมือนกัน หน่วยเป็นนาทีเหมือนกัน สามารถลบกันได้เลยค่ะ 22 นาทีตั้งค่ะ ลบด้วย 13 นาทีนะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เราเริ่มกันที่หลักหน่วยก่อนเลยค่ะ2ลบ3ไม่ได้ใช่ไหมคะ ต้องกระจายที่หลัก10มาหลัก10เหลือ1ตรงนี้เป็น 12 ค่ะ 12ลบ3ได้แล้วค่ะ นับได้เลย3และ4 5 6 7 8 9 10 11 12 คำตอบคือ 9 1ลบ1เหลือ0นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าวนิดาใช้เวลาน้อยกว่าพรทิพาค่ะ และน้อยกว่าอยู่ 9 นาทีค่ะเด็กๆ เราไปต่อกันที่ข้อ 5 เลยนะคะ โจทย์บอกว่าออยเริ่มซ้อมกีฬาเวลา 14 นาฬิกา และเลิกซ้อมกีฬาเวลา 16 นาฬิกา เอกเริ่มซ้อมกีฬาเวลา 15 นาฬิกา และเลิกซ้อมกีฬาเวลา 16 นาฬิกา ใครใช้เวลาซ้อมกีฬานานกว่ากัน และนานกว่ากันกี่ชั่วโมงคะ ทีนี้นะคะเรารู้อยู่แล้ว รู้ไหมเอ่ยทีนี้เรามาเริ่มกันเลยก็ได้ค่ะออยเริ่มซ้อมกีฬาเวลา 14 นาฬิกาก็คือเข็มสั้นชี้ที่เลข 2 ใช่ไหมคะ และเลิกซ้อมกีฬาเวลา 16 นาฬิกา เข็มสั้นชี้ที่เลข 4 นะคะ เอกเริ่มซ้อมกีฬาเวลา 15 นาฬิกา เข็มสั้นชี้ที่เลข 3 นะคะ และเลิกซ้อมกีฬาเวลา 16 นาฬิกา เข็มสั้นชี้ที่เลข 4 เช่นกันนะคะ ใครใช้เวลาซ้อมกีฬานานกว่ากันคะ ข้อนี้เรารู้อยู่แล้วว่าใครลูก ออยนะคะ ออยใช้เวลาซ้อมกีฬานานกว่าเอกนะคะ และนานกว่ากี่ชั่วโมงคะเด็กๆ กี่ชั่วโมงคะ เราเอา10 15ลบ14 ได้เลยก็คือ 1 ชั่วโมงหรือนักเรียนจะนับต่อก็ได้นะ จากเลข 2 ไปเลข 3 นะคะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้เราใช้เวลาแค่ นานกว่ากัน 1 ชั่วโมง แต่ตอบว่ายังไงคะ ให้นักเรียนตอบแบบนี้ได้เลย ออยใช้เวลาซ้อมกีฬานานกว่าเอกค่ะ และนานกว่าอยู่ 1 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ เรามาต่อกันที่ใบงานเดือนพฤศจิกายนนะคะของหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เรื่องเวลาค่ะ หน้าตาแบบนี้ค่ะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยนะคะอันนี้เป็นปฏิทินนะคะ ตัวอย่างของเดือนตุลาคมพ.ศ. 2562 นะคะโจทย์บอกว่าให้นักเรียนอ่านปฏิทินแล้วเติมคำตอบลงในช่องว่างนะคะเดือนตุลาคมจะมีทั้งหมด31วันนะคะเด็กๆ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะคำถามแรกคือวันแรกของเดือนนี้ก็คือเดือนตุลาคมนี้นะคะตรงกับวันอะไร คำตอบก็คือ วันอังคารนะคะที่1เดือนตุลาคมพ.ศ. 2562 ค่ะ คำถามที่2เลยค่ะข้อ2ค่ะวันเสาร์แรกของเดือนนี้คือวันที่เท่าไหร่คะ วันเสาร์แรกของเดือนตุลาคมพ.ศ. 2562 ตรงกับวันที่5นั่นเองค่ะ ข้อ3นะคะเดือนนี้มีกี่วันหมายถึงเดือนตุลาคมที่เป็นตัวอย่างมาให้นะคะเป็นโจทย์มาให้เดือนนี้มี31วันค่ะเพราะว่าลงท้ายด้วยคมนะคะข้อ4ค่ะถ้าคุณแม่เกิดวันที่22ตุลาคมปีนี้วันเกิดคุณแม่ตรงกับวันอะไรคะ คำตอบก็คือตรงกับวันอังคารนั่นเองค่ะเอาข้อ5ต่อเลยนะลูกนะเดือนนี้มีวันจันทร์ทั้งหมดกี่วันคะเด็กๆลองนับดูซิ ได้ทั้งหมด4วันนั่นเองค่ะข้อ6นะคะถ้าทุกวันศุกร์คุณพ่อพาคุณ ขออภัยค่ะถ้าทุกวันศุกร์คุณพ่อพาไปหาคุณย่าเดือนนี้ฉันจะได้ไปหาคุณย่ากี่วันคะลองนับดูนะคะว่าวันศุกร์มีกี่วันลูก ถูกต้องเลยนะคะมีทั้งหมด4วันเพราะฉะนั้นเดือนนี้ฉันจะได้ไปหาคุณย่า4วันค่ะ ข้อ7นะคะวันสุดท้ายของเดือนนี้ตรงกับวันอะไรเอ่ยวันสุดท้ายก็คือวันที่31ตรงกับวันอะไรคะ วันพฤหัสบดีที่31เดือนตุลาคมนั่นเองค่ะ ข้อ8นะคะวันแรกของเดือนถัดไปตรงกับวันที่เท่าไหร่คะเดือนถัดไปคือเดือนอะไรคะเด็กๆเดือนถัดไปจากตุลาคมก็คือเดือนพฤศจิกายนตรงกับวันศุกร์ที่1เดือนพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆถ้างานเยอะไปเด็กๆต้อง แบ่งเวลานะคะลูกสู้ๆนะคะครูบุ้มเป็นกำลังใจให้และวันนี้ต้องขอบคุณเด็กๆมากเลยที่ตั้งใจเรียนตั้งใจฟังนะคะพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ